โชคดี ครั้งแรกมาที่สาม ครั้ง ช่วงนี้
ต่อเลยจ้ะ
ครั้งที่ 10เลยนะ ครั้งที่แล้วมานานนี่ยัง นานแต่ไปก็เปิดไป
วางที่พื้นเลยจ้ะ มือวางที่พื้นนะวางที่พื้น ด้านบนวางบนโต๊ะเลยจะได้
แย่ทางสุขภาพไม่แย่ทาง
มันจะแย่มันก็แย่เนี่ย เรื่องการเงินเรื่องหนี้
มันไม่ลงด้วย เราผมไม่มีแต่ไข่
ใช่ หนูก็ไม่สุข
เดินตอนแย่นะครับ ระบบมันจะเดินไปได้ ระบบจะเดินไปได้มันก็ไม่ถึงเรื่องสะดวก
ก็เลย
อายุเท่าไหร่ไปเนี่ย ต้น เนี่ย91คนปีนี้ไปแล้วจะดีขึ้น ลองเทียบดู
ขอพรได้เลย
ถ่ายรูป ครั้งที่เท่าไหร่ ที่สาม จาก สุด
ขอน้ำมนต์หน่อยครับหลวงพ่อ
นะ
เมื่อกี้โดนผีเข้ามา
เมื่อกี้คุยกับบิ๊กเบิร์ดมาแล้วคุยกับจะแดงที่ คุยกับบิ๊กเบิร์ดด้วยเมื่อกี้ ผีเข้า
ผีเข้ามาครับ
เข้าตรงไหนอ่ะที่บ้าน
ครับ3 วันแล้วครับเพิ่งจะเอาเมื่อกี้ครับ แต่มันก็ยังไม่สนิทดี
พระเวท นะ ครั้งที่สาม เวลาทำพิธีอย่าให้ใครนั่งอยู่ปลายเท้า ปลายเท้าอย่าให้ใครอยู่ ตัวไม่ดีมันก็เข้า ครั้งแรก เสียง่าย สุขภาพระวัง ครั้งแรก ผู้ว่าไปเลย สมองคิดหนักค่อยๆคิดคิดหนักลงจะเครียด สุขภาพระวังนิด ลมจะมีเล็กน้อยที่มีอยู่มีผลเล็กน้อยแต่ไม่มาก พยายามควบคุมรักษา ช่วงนี้
เอาเลยครับ
เสร็จจากตรงนี้ก็ไปอาจารย์แอร์เนี่ยไปหาอาจารย์แอร์เนี่ย แอร์เดนแสจะทัก ชีวิตครับดวง บางทีเราไม่ต้องบอกอะไรท่านท่านก็ชี้ให้เราว่าเราเป็นอะไรมาโดนอะไรมา
นี่อยู่ที่วัดบางจากนะครับวัดบางจากปากเกร็ดนนทบุรีนะท่านผู้ชม
จะเหมือนกับจิตสัมผัสอะไร จะได้เราใช้วิชาจิตสัมผัส เจ็บเลย ฝากธนาคาร
เราฝากไว้ก็มีไหน ถ้าลงทุนไว้ก็มีไหนถ้าลงทุนก็จะได้ยาก ไว้ขนาดนี้เราจะได้ขนาดนี้
ทักทายท่านผู้ชมนะตอนนี้อยู่ที่วัดบางจากปากเกร็ดนะครับผมก็เพิ่มต่อสร้างวาสนาสร้างดวงชะตานะ
ประคองสถานการณ์ชีวิตมัน บางทีแต่ละวันละวันมันตกยาก ได้เราก็รู้ว่าเราเป็น
ครับให้ฟรีนะครับท่านผู้ชมนะวันจันทร์ถึง
สิ่งที่เราตกเบิกไว้
วันศุกร์นะเวลาประมาณเที่ยงวันจันทร์นะครับจะต้องมาก่อนนะเดี๋ยว
ตกเบิก
มารับเที่ยงจะไม่ทันนะครับต้องมาก่อนเที่ยงนะครับต้องจะมาก่อนเที่ยงนะวันเสาร์10 โมงถึง
ปีนี้เท่าไหร่นะ
บ่าย 2นะครับ นะ
ช่วงนี้ ที่อะไรนะ สาม ยังไม่เปิดเลยยังไม่เปิด พยายามรักษาสุขภาพ จะไปลูกนอนดึกด้วย พักผ่อนให้เพียงพอ ขนมมูจะแล่ง
ต้องสุดท้าย มันไม่ทานเอา ถ้ามันต้องเป็ดไม่เผ็ดแล้วมันจะไม่ถึงมันต้องถึงรสเนี่ย ไม่เผ็ดไม่ได้พวกปลาร้าเลย ส่งเยอะไหมวันวัน ทำคอนเทนต์ต้องทำคอนเทนต์ต้องออกบูธบ่อยๆ แต่คู่แข่งมันเยอะ คู่แข่ง ใช่ไม่ได้ โอคองแล้วก็ลูกค้าเก่า มันมีแบรนด์ตัวเองก็ไม่ยาก เราจะรักษาแบรนด์เพิ่มเติมเข้าไปอีกแบรนด์ โชคดี ทำป้ายมาฝากกันหญิงมาเนี่ยติดป้ายมาฝากกันหญิงขาย หญิงมันนักขาย ทำเท่าไหร่ วางกระทง
วาง
วางอันนี้
วางบนโต๊ะเลยจ้ะ
มันไม่ต้อง สุภาพแล้ววางไป ไปผู้วางอันนี้เราลงเสียงเหนียวได้ ไม่รุนแรงอายุเท่าไหร่เป็น 26มันเลยเป็นเพศ สุขภาพนี่มันเป็นเส้นชีวิต แล้วเป็นลูกเขย พยายามเติมแล้วเราชีวิตเราเดินมาเราไม่มีคู่ขนาน ถนนที่มีคู่ขนานถนนที่จะปลอดภัย ชีวิตที่มีคู่ขนานจะปลอดภัยคู่ขนานคือการมันชีวิตทางหนึ่งการสร้างกุศลทาง เช่นมีเมตตาปล่อยนกปล่อยปลาคู่ขนาน
มือติดยังครับ
คู่ขนานเราการปล่อยนกปล่อยปลาการช่วยเหลือชีวิตเป็นคู่ขนานของเรา การให้ทานคู่ขนานของเราเมื่อคู่ขนานจะทำกันพากันไปคู่ขนานไปแรงกว่าชีวิตเราก็เดินไปได้ดี คนเราถ้าเรามีทานมีศีลมีทานมีการช่วยเหลือสงเคราะห์นำหน้า ชีวิตเราก็จะไปไม่หยุด ถ้าเราทานศีลหรือการต่อการช่วยเหลือสรรพสัตว์การสงเคราะห์ตรงนี้ไม่มี มาตามหลัง จะเดือดร้อนก่อนแล้วมาช่วยทีหลัง ถ้าเรานำหน้ามันจะไม่เดือดร้อน
เดี๋ยวครับอาจารย์ อาจารย์วางเลยฮะ
ครั้งที่ ครั้งแรก
ตั้งบนโต๊ะเลยพี่
ความ มัน
ตั้งบนวางเลยไม่ต้องแอนมือฮะวางไปแบบสบายๆ
คิดหนักไปหน่อยอยู่ค่อยๆคิด หนักไปหน่อยแล้วมันหยุดยากนิด ซึ่งวาสนาดีนะแต่เหนื่อย วาสนามาทำจะมาถึงเส้นถ้ายิ่งมาชนกับเส้นสมองนี่มันเหนื่อยมาก อย่างนี้ก็ถือว่าเหนื่อย เหนื่อยแล้วมันมีอะไรพร้อมก็ดี ทุกอย่างพร้อมหมด ก็มีความสุขครับเพราะว่าเราเหนื่อยเพราะความ ช่วยเหลือทางครอบครัวมันดีขึ้น ช่วยเหลือคนอื่น โชคดีนะจ๊ะ
นี่เป็น4 โมง ไม่เตรียมก่อนลงก่อนไลฟ์มัน บอกมี
หล่อแหลกเหลือเกิน
ผมเจอโทรมาหาแต่เสกนึกว่ามาแล้วจะวิ่งไป
หล่อแหลกเหลือเกิน ถ้าเราจะต้องเตรียมคนงานเราจะทำอะไรเราทำไม่ได้
ยื่นมืออาจารย์ยื่นหลอดเลย
ครั้งแรก เราโดนแพ้ทำ ไม่ผ่านใช่ไหม เราไม่ได้เกิดใช่ไหมเราไม่ไประคายเคืองใช่ไหม พยายามปล่อยลงปล่อยปลา สร้างกุศลไว้ เปลี่ยนไปแล้วก็ทำให้ชีวิตนี้อยู่ได้เหมือนกัน จะเปลี่ยนเป็นตาย แต่อย่าให้ใจมันเป็นไปด้วยใจมันทุกข์ไปด้วย จะเป็นแต่เกิดมันก็ไม่ถือว่าทุกข์นะแต่มันจะถือถึงใจเราเท่านั้นเอง ทำไปก็ไปตามใจ ตัวนี้ก็สร้างกุศลไว้ ช่วยเหลือสรรพสัตว์เขาไว้มีเมตตาเขา คนเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ทุกคน จะเป็นกรรมประเภทไหนก็ไม่รู้เกิดขึ้นมาแล้ว คนเกิดมาไม่มีขาไม่มีแขนคนเกิดมาไม่มี ตรงนู้นไม่มีตรงนี้ก็ยัง ครับแต่เราถือว่ามีมือสองมือสองมือที่เรา
มือติดกันครับ
สวดคาถาอุเดสิพิชัยพยายามเปิดฟังนะครับก็จะทำให้ คาถาอุเดสิพิชัย สัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิตังวุฒังปัจจยโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอิติปิโสวิเศษอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนะพุทธตังโสอิวิโสตังพุทธปิติอิสิทธิกิจตังสิทธิกัมมังสิทธิปริยตตะตะสิทธิเตโชชโยทิตังสิทธิลาโภทิตังสัพพะโสติภวันตุเตสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพระปัตตปัจเจกนันจิยังพลังอรหันตานาจเตเชนะละขังปันธามิสัพพโสอายุวันโนสุขัง เจริญเจริญ สุขภาพระวังอยู่คนต้องไปบ้าง เส้นสมองนี่คิดเยอะเลยนะ สับสนไปหมดเลย มีกากบาทที่ยังอดทนให้มาก ทนให้มากในสิ่งที่เราต้องเผชิญ จะเชื่อมันเองสูงนี่คือเชื่อมันเองสูงนั่นคือคนดื้อนะไม่ใช่ แต่พูดให้มันดูดีก็คือเชื่อมันเองสูง ฟังผู้อื่นบ้างก็ดี คนที่เขาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นผู้ที่หวังดีต่อเราเชื่อเขา เพราะว่าคนที่ทีสูงจะไม่เชื่อใครเลย ไม่ฟังใครเลย พลาดโอกาสอันดีที่เขาหวังดีต่อเราแล้วเขาพูด ก่อนต้องเปิดตาแล้ว ไป
ตรงนี้เลยนะ
ไหนนะครับไหนเบอร์อะไร
อะไร
29 30เนี่ย
แต่
30
เอาทานไปแล้ว สุขภาพระวังหน่อยก่อนจะไปปลา ใจเร็วจะน้อยไปหน่อย จะลมเสียง่ายนิดนึงสติมา
อาจารย์เขามันคงอ่อนนะ เขา เสริมเหล็กข้างในให้อีกแล้วถ่ายรูปส่งมาให้ บิ๊กเบิร์ดให้ผมดู
อะไรนะ
เชื่อมเหล็กเข้าไปอีก ในกล่อง มันคงจะน่องแน่นน่องแน่น
ไอ้องค์นั้น
ขององค์
มันใส่โครงไอ้แข็ง
อ่า
เดินทางลำบาก
เขาคงแบบขึ้นแล้วมันคงไม่ดีอะไร
ตั้งมันโยนงี้เลย
เสริมมาให้
แต่ทำไมเขาไปเกาะโครงหมดเลยเชื่อมโครง
มันกล่อง
ไม่ต้องเชื่อมโครงตั้งเป็นสามเหลี่ยมด้วยกันก็อยู่ได้ สามเหลี่ยมกล่องไม่กล่องมัน ครั้งแรก ครั้งที่ห้า ครั้งที่สี่มานานหรือยัง
ประมาณ
ไม่ถึงเดือนนะ 8 เดือนนะ 8 เดือน เส้นชีวิตแบบ เป็น มันต้องเปิดตาเสร็จ ได้แต่ แจ้ง
น่าใส่ไปเลยมาด้วยกัน
ครั้งแรก วูบวามไปหน่อย ใจน้อยใจเร็ว ลงไม่ถูกสุขภาพระวัง เส้นลักษณะอย่างนี้เหนื่อยนะชีวิต เหนื่อยเป็นที่ยากนะเหนื่อย ถ้ามันก็เหนื่อยสุดๆเลย แต่ถ้าไม่เหนื่อยมันจะไม่ได้ไง ต้องเหนื่อย ทุกคนก็ต้องเหนื่อยมาที่นี่มันต้องเหนื่อยถ้าไม่เหนื่อยมาที่นี่ไม่มีประโยชน์ มาที่นี่ก็ขี้เกียจอะไร งอมืองอเท้ารอโชควาสนาอย่างเดียว โชควาสนามาจากเราลิขิตไม่ใช่คนอื่นลิขิต อย่าให้กรรมมาลิขิตเราเราต้องลิขิตกรรม โชคดี ครั้งแรก
ยืนอย่างนี้ครับยืนไปเลย ตั้งบนโต๊ะเลยไปลงปล่อยลงบนโต๊ะเลยครับ
สมองคิดแล้วติดขัดอย่างนี้นะ ค่อยๆคิดให้หยุดนะ คิดไวๆอย่างบางอาตมาคิดไม่ได้ลืม ใจน้อยไปหน่อยใจเร็วไปนิดหนึ่งแล้วก็อารมณ์เสียง่าย สุขภาพก็เหมือนกันนะสุขภาพให้ ปล่อยผ่าน มีกากบาทก็พยายามอดทนลงในสิ่งที่ต้องเผชิญ ขอให้เราได้สร้างบารมี ให้เราได้ตามผ่านทำฝ่าอุปสรรค ให้เราได้แก้ไขเหตุการณ์ เราจะสบาย ให้เราได้เชื่อเหลือคน หนักหน่อยช่างมัน ไม่ตายแล้วนะ ฉันไม่ทำงานมันจะตายต้องไม่ทำงานนี่นะทำงานไม่ตายหรอก โชคดีมีชัย
แล้วประตูคนด้านนี้จ้ะ
ก็สั่งได้ใจครับพี่ เจอนะ
ครั้งเท่าไหร่ ให้มือขาดแก้ได้บ้าง ตัวเราดีขึ้นหรือ ทุกอย่างรอบตัวดีขึ้น
ไม่หนูจะไปแล้วค่ะ
หลายอย่าง ตัวเราด้วยรอบตัวด้วย มองโลกในแง่บวกมากขึ้นด้วย ลดความร้อนลง ถ้าลดความร้อนลงมันจะดีขึ้นมาก อุณหภูมิมันตัวเรามันเยอะ มันเยอะไปอุณหภูมิมันแรงไป พอลดแล้วมันจะได้ประโยชน์มากขึ้น ตรงนี้สาระมันจะขึ้นมาหลังจากที่เราลดแล้วจะมีสาระมากมันจะมีอะไรเห็นเป็นรูปธรรมที่มีความสุขมาก เราร้อนไม่มีความสุขหรอก ร้อนตลอดเวลาเนี่ยคุณตลอดเวลาเนี่ย ครั้งที่เท่าไหร่ ช่วง ครั้งก่อนเห็นมา